เมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับ ThaiHonda ได้เปิดตัว Honda Giorno ใน model year สองพันยี่สิบห้า ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีคำถามว่ามันเปลี่ยนตรงไหน เดี๋ยวคลิปนี้มาสรุปให้ฟังเลยครับ พร้อมกับพาชมรุ่นพิเศษรุ่นใหม่นะครับ Honda Giorno Plus หนึ่งสองห้า กับทาง Disney Fantasia ครับ เพื่อฉลอง แปดสิบห้า ปีของ Disney Fantasia ที่เป็น Mickey Mouse ใส่ชุดพ่อมดเนี่ยแหละนะ ตัวรถก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้มๆแบบนี้ครับ ตัดกับบังโคลนหน้าที่เป็นสีแดงนะครับ ราคาจำหน่าย เจ็ดหมื่นสามพันเจ็ดร้อย Limited Edition Run Number นะครับ ทั้งหมดแค่ สองพัน คันเท่านั้น ใครที่อยากได้อยากเป็นเจ้าของรีบไปจับจองกันให้ไวเลย เดี๋ยวจะเป็นแบบตอน Donald Duck นะ เมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย เรียบร้อยเลย ขายไว ขายเต็ม ขายหมด และที่สำคัญราคาหลังหมดเนี่ย โอ้โห ปั่นกันไปแบบแสนกลางเกือบ สองแสน กันเลยทีเดียว ใครที่เป็นแฟนคลับดิสนีย์ ใครที่เป็นแฟนคลับมิกกี้เมาส์ครับ รีบไปหาจับจองที่ตัวแทนจำหน่ายให้ไวเลยนะครับ ก่อนที่จะพลาดราคากลางอีกสักทีหนึ่ง เจ็ดหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทครับ สำหรับ Honda Giorno Plus หนึ่งสองห้า Disney Fantasia แปดสิบห้า ปีครับ Honda Giorno Plus นะครับ หลายคนก็จะสงสัยว่าใน Model Year สองพันยี่สิบห้า เขามีการปรับอะไรบ้างใช่ไหม เดี๋ยวเราจะมาบอกกันให้ชัดเลยนะครับ กับราคาจำหน่ายของเขา หกหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทที่เป็นราคาแนะนำหรือว่าราคากลางนะครับ ใครซื้อเท่าไหร่ โชว์รูมไหนขายเท่าไหร่ โชว์รูมไหนที่เอากำไรน้อยๆนะครับ ไม่บวกเยอะไปเป็นแบบ เจ็ดแปด หมื่น แบบที่หลายคนชอบคอมเมนต์กันเนี่ย ก็คอมเมนต์บอกกันนิดนึงนะครับ เผื่อเพื่อนๆไปตามซื้อนะครับ ช่วยกันสนับสนุน dealer ที่ไม่ค้ากำไรมากจนเกินควรนั่นเองนะครับ Honda Giorno Plus ครับ ต้องบอกว่าเป็นการต่อยอดจาก Honda Lead หนึ่งสองห้า ที่ Lead หนึ่งสองห้า เนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนเรื่องของเครื่องยนต์เป็น Generation ใหม่จาก หนึ่งสองห้า อี เอส พี นะครับ เป็น หนึ่งสองห้า อี เอส พี Plus นะครับ สี่ วาล์ว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี หัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ นะครับ สี่ จังหวะ Single Overhead Camshaft ระบายความร้อนด้วยน้ำครับ ซึ่งมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ จาก หนึ่งสองห้า อี เอส พี เนี่ย มาเป็น หนึ่งสองห้า อี เอส พี Plus เนี่ย ตาม สามห้าศูนย์ นะครับ ตาม หนึ่งร้อยหกสิบ ที่เปลี่ยนมาจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ และมีการหยิบยืมเทคโนโลยีหลายๆอย่างเลยนะครับมาจากรถ Big Bike ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับอัตราส่วนกำลังอัดให้สูงขึ้น ลดแรงเสียดทานของกระบอกสูบลงนะครับ มีการเพิ่ม roller bearing นะครับ ไม่ให้เกิดการเผาไหม้ในรอบสูงมากจนเกินไป Piston Oil Jet นะครับ เทคโนโลยีจากรถแข่งอย่าง ซี อาร์ เอฟ สี่ห้าศูนย์ ฉีดน้ำมันหล่อลื่นเข้าไปใต้ลูกสูบครับ ทำให้ลูกสูบเย็นลง ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ รวมถึง กระเดื่องกดวาล์วแบบลูกกลิ้งเพลาข้อเหวี่ยงใหม่ปลอกเสื้อสูบแบบผิวขรุขระตัวยึดโซ่แบบไฮดรอลิกนะครับระบบสายพานคู่ที่ทนต่อแรงดันจากข้างในได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้สายพานแกว่งน้อยลงนะครับเกิดการถ่ายกำลังได้ดีมากยิ่งขึ้นระบบ ไอ ดี ปรับปรุงใหม่ในแต่ละส่วนนะครับทำให้มีอากาศสะอาดเนี่ยเข้าได้ดีมากยิ่งขึ้นครับทางเดินอากาศถูกขยายให้ใหญ่ยิ่งขึ้นระบบเผาไหม้นะครับพัฒนาให้เผาไหม้ได้สะอาดมากยิ่งขึ้นครับลดการปล่อย ซี โอ ทู หรือว่าคาร์บอนไดออกไซด์ลงเรียกได้ว่าเครื่องยนต์ อี เอส พี Plus ใหม่ที่อยู่ใน Honda Giorno หนึ่งสองห้า นะครับก็ต้องบอกว่าแรงขึ้นลื่นไหลกว่าเดิมลดเสียงรบกวนลงนะครับทนทานช่วยให้ประหยัดน้ำมันได้ดีมากยิ่งขึ้นมาพร้อมกับระบบสี่วาล์วซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยลดแรงเสียดทานและระบายความร้อนในเครื่องยนต์ได้ดีมากยิ่งขึ้นครับแต่งได้ Modify ได้ควานได้ลื่นไหลแรงไม่ตกครับนี่คือสโลแกนสำคัญเลยของเครื่องยนต์ อี เอส พี Plus ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยหกสิบ หรือ สามร้อยห้าสิบ ก็ตามครับหลายคนจะรู้ดีจิ้งหรีดซิ่งนะฮะ Giorno ซิ่งเนี่ยก็มาแล้วเหมือนกันนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกว่า Lead อ่ะมันเป็นการนำเข้าจากเวียดนามครับแล้วก็จะไปเสียดงเสียดุลกันให้เขานะครับก็เลยต้องมี Giorno Plus ออกมาเพื่อที่จะสร้างรถโมเดลนะฮะ modern classic สำหรับตอบโจทย์ตลาดคุณผู้ชมในประเทศไทยกันนี่เองครับ ตัว Giorno ครับใน Model Year สองพันยี่สิบห้า ที่มีการเปิดตัวไปเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยถามว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปหลายคนถามนะครับว่าเฮ้ยเปลี่ยนตรงไหนบอกทีได้ไหมเปลี่ยนสีแค่นั้นเลยครับกับราคาจำหน่ายราคากลางนะย้ำอีกทีนะครับว่าราคากลางนะ หกหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับก็จะมีสีสันที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็แน่นอนว่ามันยังไม่มี เอ บี เอส สักทีนะครับแต่ว่าสีสันก็ถือว่าสดใหม่ขึ้นไหมแล้วแต่คนชอบครับมีทั้งสีครีมนะครับสีขาวนี่ที่หลายคนรอนะครับสีส้มก็มีหรือว่าจะเป็นสีเขียวนะครับสีดำเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับแล้วก็แน่นอนครับฟังก์ชันการใช้งานต่างๆของ Honda Giorno Plus เนี่ยก็เหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันใช้งานในเมืองใช้งานไปทำงานครับหรือแม้กระทั่งจะเป็น Messenger Rider เนี่ยก็จะได้รถที่สวยน่ารักแบบนี้แต่งขึ้นมากๆเลยครับโดดเด่นด้วยฟังก์ชัน Honda Smart Key นะครับและ Honda Smart Controller นะครับใช้ตัวกุญแจไร้สายในการเปิดฝาถังน้ำมันเปิดพื้นที่เก็บสัมภาระใต้เบาะนะครับสตาร์ทเครื่องยนต์สั่งการได้ครบทั้งสามฟังก์ชันรวมถึงระบุตำแหน่งรถได้และแน่นอนว่ามีสัญญาณการขโมยครับรวมถึงการเปิดปิดสัญญาณรีโมทด้วยครับตัวเปิดถังน้ำมันเนี่ยนะครับจะอยู่ด้านหลังบังลมนะทำให้เติมน้ำมันได้ง่ายขึ้นใช้ชีวิตได้ง่ายกว่านะครับสะดวกไม่ต้องลงจากรถพื้นที่เก็บสัมภาระใต้เบาะถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Honda Giorno เลยนะครับเพราะว่ามีพื้นที่เก็บสัมภาระใต้เบาะที่ใหญ่ถึงสามสิบลิตรตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์นะครับของเยอะแค่ไหนก็เก็บได้สบายกว่าแต่ถ้าอยากเก็บเยอะกว่านี้มันจะมี rack ด้านหลังเห็นไหมทุกคน rack ด้านหลังเนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะไปเปลี่ยนนะครับเป็นจุดยึดแล้วก็ใส่กล่องหลังเพิ่มเติมได้เลยนะครับนอกเหนือไปจากนะครับตัวฝาถังน้ำมันที่อยู่ด้านหลังบังลมหน้าแล้วเนี่ยก็จะมีที่แขวนถุงแกงครับแล้วก็ U-Box นะครับหรือว่า Console Box เนี่ยมาพร้อมกับช่องจ่ายไฟ ยู เอส บี ซี นะครับชาร์จไฟที่ไหนก็ได้ครับพร้อมชาร์จได้ทุกที่ทุกเวลาเสียบโทรศัพท์เอาไว้ได้เลยครับ ส่วนหน้าจอเรือนไมล์นะครับยังเป็น Multi Function Meter นะครับก็จะเป็น Negative Display ดิจิตอลนะครับแสดงผลเป็นแบบพื้นหลังสีดำตัวหนังสือสีขาวนั่นเอง โดยความจุถังน้ำมันเชื้อเพลิงของรุ่นนี้ครับจะอยู่ที่ ห้าจุดสี่ ลิตรครับ เฟรมตัวรถเป็นแบบ Underbone โช้คหน้า telescopic ด้านหลังเป็น unit swing ครับ น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด กิโลกรัมนะครับ แล้วก็ระบบเบรกเนี่ยจะเป็นไฮดรอลิกดิสเบรกที่ด้านหน้าครับ มาพร้อมกับ Combined Brake System นะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยยังให้เป็นดรัมเบรกอยู่ ล้อแม็กขนาด สิบสอง นิ้วทางด้านหน้าและด้านหลังครับ ยางหน้า หนึ่งร้อยทับเก้าสิบ ยางหลัง หนึ่งร้อยสิบทับเก้าสิบ นะครับ เติมน้ำมันเนี่ยต้องเป็น เก้าสิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับ หรือว่า อี ยี่สิบ เนี่ยก็ได้เหมือนกัน ทีนี้ครับมาดูในรายละเอียดของรุ่นพิเศษกันหน่อยดีกว่า น้องมิกกี้เมาส์ของเรานะครับ มีอะไรที่โดดเด่นน่าสนใจกันบ้างนะครับ ต้องบอกว่านี่คือ Honda Giorno Plus Limited Edition Disney Fantasia นะครับ เป็นมิกกี้เมาส์ที่ใส่ชุดพ่อมดเนี่ยแหละนะ ฉลองครบรอบ แปดสิบห้า ปีของ Disney Fantasia ครับ ซึ่งเป็นแอนิเมชันนะครับในตำนานของทางดิสนีย์เลยครับ มา collab ร่วมกับทาง ThaiHonda ใน Honda Giorno Plus ครับ มีความโดดเด่นขึ้นมาด้วยสีสันที่จะเป็นสีน้ำเงินดำนะครับ เป็นสีน้ำเงินเข้มๆ เหมือนท้องฟ้ายามค่ำคืนเนี่ยตัดกับสีแดงนะครับที่บังโคลนหน้า ตัวสีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นสี matte หรือว่าสีด้านนะครับ บังโคลนหน้าจะเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการตกแต่งพิเศษเพิ่มเข้ามาครับ ไม่ว่าจะเป็นสติ๊กเกอร์ขอบล้อนะครับ ตัวเพจ แปดสิบห้า ปี Disney Fantasia นะครับลวดลายสติ๊กเกอร์นะครับ ทั้งที่บังลมด้านหน้า บริเวณที่พักเท้านะครับ ก็จะมียางรองมาให้เป็นสีแดงนะครับ แล้วก็สติ๊กเกอร์ด้านข้างของตัวรถ Disney Fantasia แล้วก็มีมิกกี้เมาส์ครับ กับเวทมนต์ดาวพร่างพราย ตัวเบาะเนี่ยก็จะเป็นเบาะสีน้ำตาลเข้มครับ กระจกมองหลังก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้มด้วยเช่นเดียวกัน โดยย้ำราคาจำหน่ายกันอีกสักทีนะครับสำหรับ Honda Giorno Plus Limited Edition Disney Fantasia ครับ เจ็ดหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท สเปคต่างๆ ก็จะเหมือนกับที่ไล่มาข้างต้นเลยครับ ทั้งตัว Standard และรุ่น Limited Edition คันนี้ครับ โดยลูกค้านะครับที่ซื้อรถรุ่น Limited Edition สองพัน คันของ Honda Giorno Plus Disney Fantasia ไปเนี่ย ก็จะได้ของแถมด้วยนะครับ จะมีเสื้อคลุมนะครับ เป็นเสื้อ hoodie ลวดลาย Limited Edition นะครับ ไปพร้อมกับพวงกุญแจ Limited Edition ของ Disney Fantasia เลย ถือว่าของแถมเนี่ยไม่ค่อยน่าตื่นเต้นเท่าไหร่นะ แต่ก็ไม่รู้ว่าแฟนๆสาวกดิสนีย์ที่ซื้อไปเก็บกันเนี่ยนะครับ จะทำให้ราคาของรถรุ่นพิเศษ Limited Edition นี้ขึ้นหรือเปล่านะ เพราะลำพังราคาของ Giorno ที่เป็นตัว Standard เองอะทุกวันนี้หาซื้อไม่ได้นะ ต่ำกว่า เจ็ดหมื่น อะผมเห็นคอมเมนต์ทั้งใน Shorts นะครับของทาง YouTube นะครับหรือ Reel TikTok ต่างๆ เองเนี่ยต่างพูดเหมือนกันว่าหาซื้อที่ไหน เจ็ดหมื่น แถวบ้านขาย แปดหมื่น กันหมดเลย ก็อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิป ใครที่ซื้อ dealer ไหนที่ได้ราคาที่แบบเป็นมิตรอะไม่น่าเลือดขูดเลือดกันเกินไปอะก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ จะได้ช่วยกันสนับสนุนให้ dealer ที่ไม่ค้ากำไรเกินควรเนี่ยได้มีลูกค้าเยอะๆกันด้วยนะครับ ฝากแชร์ข้อมูลจุดนี้กันด้วยนะ แล้วก็ในปีนี้นะครับทาง ThaiHonda เนี่ยจะมีการเปิดตัวรถรุ่นใหม่อีก เก้า รุ่นด้วยกันนะครับ ไม่รวม พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ ไม่รวม Giorno รุ่นพิเศษคันนี้ครับ ก็รอติดตามกันได้ตลอดทั้งปีนี้เลย ไลค์ Subscribe รอไว้ได้เลยครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ